สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาเชื่อมโยงในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกครับที่โยงไปในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มีรายงานออกมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับก็ได้มีการเล่นข่าว gossip กันออกมานะครับว่าริชาร์ลิซอน ศูนย์หน้าของเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับได้มีการแจ้งไปยังเอเย่นต์ส่วนตัวของเจ้าตัวนะครับว่า ให้มีการมองหาทางเลือกใหม่ในช่วงซีซั่นหน้าเอาไว้แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการย้ายทีมนั่นแหละ ซึ่งปลายทางของริชาร์ลิซอนเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับก็อาจจะมาเป็นปลายทางของริชาร์ลิซอนก็ได้ แล้วก็ยังมีอีกหลายทีมแหละที่ทางเอเย่นต์ส่วนตัวของริชาร์ลิซอนเนี่ยกำลังที่จะไปหาลู่ทางแล้วก็ไปพูดคุยกับไปหลายทีมที่ให้ความสนใจนะครับ ซึ่งราคาค่าตัวเนี่ยนะครับก็น่าจะสูงในระดับหนึ่งละที่ทางเอเวอร์ตันมีการเรียกร้องกันนะครับอ่ะก็ติดตามมาดูนะครับ มีโอกาสย้ายทีมสูงครับสำหรับริชาร์ลิซอนเพราะว่าข่าวร้อนแรงมาตั้งแต่ช่วงตลาด รอบก่อนๆแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวของดีนเฮนเดอร์สันกันบ้างนะครับตามรายงานกันออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็มีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีความต้องการที่จะปล่อยดีนเฮนเดอร์สันออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ครับ ถ้าทีมไหนต้องการกล้ายื่นเนี่ยก็สามารถยื่นเข้ามาได้เลยนะครับแมนยูพร้อมรับฟัง แต่ว่าต้องมาในราคาระดับนี้นะซึ่งมีหนึ่งทีมแหละที่มีโอกาสสูงนะครับนั่นก็คือนิวคาสเซิลที่ให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ แล้วก็รองลงมาเนี่ยก็เป็นท็อตแนมสเปอร์นะที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ขณะที่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ข่าวล่าสุดออกมานะครับก็คือ มีข่าวเชื่อมโยงกับเอนโซ เฟอร์นันเดส มิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งตอนนี้ข่าวเนี่ยมันหนักไปที่แมนยูครับแต่ ก็เชื่อกันว่าซิตี้น่าจะถือความได้เปรียบในการคว้าตัวมิดฟิลด์รายนี้เหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคือซิตี้ให้ความสนใจด้วยแล้วก็ ต้องแย่งกับแมนยูแล้วก็เรอัลมาดริดที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของเฟอร์นันเดสอยู่นะครับความได้เปรียบนั้นเนี่ยหมายถึงว่าซิตี้ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการทำการค้ากับลิเวอร์พูลไปแล้วหนึ่งรายนะครับนั่นก็คือ ฮัวเดนอาวาเรสนะครับแล้วก็รอบนี้ก็จะใช้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ยสานต่ออีกสักหนึ่งดีลนะครับนั่นก็คือ เอนโซ เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์รายนี้นี่แหละนะ ว่ากันว่าตอนนี้ซิตี้ได้มีการเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ ก้อนแรกเข้าไปนะครับเร็วๆนี้แหละ ซึ่งรอดูกันนะครับว่าทางลิเวอร์พูลจะตอบรับมา ในรูปแบบแบบไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดซิตี้เอาจริงก็น่าจะมีโอกาสปาดหน้าแมนยูแล้วก็เรอัลมาดริดสูงอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวของลิเวอร์พูลกันบ้างครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามรายงานออกมาจากสปอร์ตนะครับ สื่อดังของสเปนเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการเพิ่มระดับความสนใจกาบีนะครับ กองกลางดาวรุ่งของบาร์เซโลนาซึ่งสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่าก็ยังไม่คืบหน้านะครับทำให้หลายๆทีมในยุโรป รวมทั้งลิเวอร์พูลเนี่ยต่างก็จับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็ว่ากันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่มระดับความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้ยิ่งขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนนะครับ ซึ่งนอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีบาเยิร์นแล้วก็เปแอสเชนะที่เป็นตัวเต็งเช่นเดียวกันด้วย ในรายของเจมส์ทาคอฟสกี้ครับแนวรับของเบิร์นลี่ ซึ่งล่าสุดมีข่าวกันออกมาครับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัว ทาคอฟสกี้จากเบิร์นลี่ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าทางบอร์ดบริหารของเอเวอร์ตันพร้อมที่จะ สนับสนุนการทำทีมของแฟรงค์ลัมพาร์ดในช่วงซีซั่นหน้านะครับ แล้วก็เตรียมที่จะเสริมแนวรับรายใหม่ให้เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเอเวอร์ตันมีปัญหาเกี่ยวกับเกมรับ เสียประตูทั้งเยอะนะครับ ก็เลยขันเกมรับกันหน่อยแล้วก็เล็งไปที่เจมส์ทาคอฟสกี้นี่แหละที่ผลงานโคเซ่ทมากับเบิร์นลี่นะครับ ส่วนเรื่องของท็อตแนมสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอลกันนะครับ ตามรายงานจากกาเซต้าเดลสปอร์ตนะครับ มีการระบุกันออกมาครับว่าท็อตแนมสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอลกลายเป็นอีกสองทีมที่สนใจคว้าตัวเบรเมอร์นะครับแนวรับของโตริโนวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับ ก็จริงๆแล้วเบรเมอร์เนี่ยได้รับความสนใจ กับ อาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์เนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งว่ากันว่ารอบนี้ก็น่าจะมีการ ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปในช่วงซัมเมอร์นะครับ ราคาอาจจะอยู่ประมาณสัก สามสิบ จนถึง สี่สิบ ล้านยูโรนะครับ นอกจากนี้ยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อินเตอร์มิลาน ลิเวอร์พูล แล้วก็ นิวคาสเซิลก็ให้ความสนใจอยู่ห่างด้วยนะครับ แต่ว่าตัวเต็งเนี่ยเป็นสเปอร์แล้วก็ อาร์เซนอลนะครับ ส่วนอีกหนึ่งข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ ก็ไปในเรื่องของเลซองลากาเซตนะครับ กองหน้าตัวเก่าของทีมนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยเป็นในออกมานะครับว่าอนาคตของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของการย้ายออกจากอาร์เซนอลนั่นแหละนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น ทีมเก่าอย่างลียงก็ได้เหมือนกัน หรือว่าบาร์เซโลนาที่มีข่าวก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็อีกหลายทีมแหละที่ให้ความสนใจ ซึ่งปลายทางเนี่ยก็คือทีมที่ สามารถไปเล่นในศึก ยู ซี แอล ได้นะครับ ซึ่งเรื่องของอนาคตก็มีโอกาสย้ายอยู่แล้วนะครับสำหรับลากาเซตเพราะว่าสัญญาจะหมดแล้วนั่นเองนะครับ ขณะที่กองหน้ารายใหม่ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ ก็เชื่อมโยงไปที่วิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับ ซึ่งตามรายงานล่าสุดจากนักข่าวชาวอิตาลีอย่างคามาโลโต มีการให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าหลายๆทีมเนี่ยให้ความสนใจโอซิมเฮนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องยากที่นาโปลีจะรั้งตัวโอซิมเฮนให้อยู่กับทีมต่อไปในช่วงซีซั่นหน้า ซึ่งหนึ่งในทีมที่ดูแล้วโอซิมเฮนน่าจะแฮปปี้ที่สุดก็คืออาร์เซนอลนั่นเองนะครับ ว่ากันว่า อาจจะมีการติดต่อกันไปบางส่วนแล้วก็ได้นะครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอาร์เซนอลก็เคยให้ความสนใจนักเตะรายนี้มานานแล้วด้วยนะครับ ก่อนหน้านั้นก็เคยให้ความสนใจมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะคว้าตัวแข้งรายนี้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะว่ากองหน้าก็จะหมดทีมแล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอลเนี่ยนะฮะตัวหลักก็ย้ายไปสองรายพร้อมกันนะครับ แล้วก็ในรายของนาวินนูนเยสนะครับ ตามรายงานจากฟุตเมกาโต้ครับมีการเล่นข่าว gossip กันออกมาครับเกี่ยวกับการคว้าตัวศูนย์หน้า ตัวเก่งของเบนฟิก้ารายนี้ครับ ตามรายงานล่าสุดเนี่ยนิวคาสเซิลเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวดาวินนูนเยส จากเบนฟิก้าเป็นการปาดหน้าลิเวอร์พูลแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยนิวคาสเซิลเต็มที่อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าก็ต้องรอดูครับว่าดาวินนูนเยสเนี่ยจะเลือกย้ายมาหรือเปล่านะครับ เกี่ยวกับปลายทางเนี่ยนะฮะก็ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เป็นศูนย์หน้าอีกคนหนึ่งที่เนื้อหอมมากๆในช่วงนี้นะครับ ส่วนเรื่องของโดมินิก คาเวิร์ตลูวินนะครับ ก็ตามรายงานล่าสุดจาก Daily Mirror ครับ มีการระบุกันออกมาครับว่า นิวคาสเซิลมีการวางแผนนอกจากดาวินนูนเยสแล้วเนี่ย ยังมีหนึ่งรายที่นิวคาสเซิลต้องการครับ ก็คือโดมินิก คาเวิร์ตลูวินของเอเวอร์ตันนะครับ ซึ่งเอเวอร์ตันก็ดูเหมือนว่าอาจจะมีการพิจารณาการปล่อยนักเตะออกจากทีมก็ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ เนื่องจากว่าคาเวิร์ตลูวินเนี่ย มีอาการบาดเจ็บบ่อย โดยเฉพาะในช่วงซีซั่นนี้แล้วก็ผลงานต่ำกว่ามาตรฐานทำให้ อาจจะโดนพิจารณาการปล่อยตัวออกจากทีมก็ได้ นิวคาสเซิลก็พร้อมที่จะรับเข้ามาดูแลนะครับนะขณะที่ศูนย์หน้าของทางเชลซีอย่างโรเมลู ลูกากูเนี่ยล่าสุดมีข่าวออกมานะครับว่าเชลซีอาจจะมีการพิจารณาปล่อยตัวลูกากูออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ โดยปลายทางเนี่ยอาจจะเป็นอินเตอร์มิลานทีมเก่านะครับหรือว่าข้ามฟากไปที่ลีกฝรั่งเศสอย่าง เป เอส เช ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่เชลซีซื้อมาเนี่ยผลงานมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไปในทิศทางที่ไม่ดี แล้วก็ดูเหมือนว่าก็เล่นไม่เข้ากับระบบของโทมัสทูเคิลด้วยนะครับ แถมทั้งช่วงหลังเนี่ยผลงานก็ยิ่งแต่โดนวิจารณ์ด้านลบค่อนข้างเยอะนะครับทำให้มีโอกาสย้ายทีมสูงนะครับ โอเค เรื่องราวของลูกากูเนี่ยนะครับมันก็มีปัญหามากมายทั้งเรื่องของปัญหาส่วนตัวการให้สัมภาษณ์ต่างๆนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีข่าวการย้ายทีมด้วย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ